สวัสดีจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในพิพิการออกรางวัลหวยห้าน้อยห้าน้อย,อยปกติประจำงวนที่8ตุลาคม2 5 6ปัาล่างวันเลข2ตัวล่างเลขทีออก0 2 0 2์ล่างวันเลข2ตัวบนเลขทีออก3 3 3 3าาล่างวันเลข3ตัวบนเลขทีออก5 3 3 5 3 3นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยห้าน้อยห้าน้อย ปกติประจำงวนที่8ตุลาคม2 5 6 8ขอให้โชคดีมีชชยถูกหวยห้าน้อยปกติได้รับเงินกันทุกคนลยจ้าฝากนีไ้ได้จากซับตะไคร้กดติดตามและเป็นกำลังใจขอขอบคุณทุกทันที่เข้ามารับชมและรับฟังแ้ะมาพบกันใหม่ในเวลา19เนาฬิกา30นาทีในหานอย VIP สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า